ค่าจดทะเบียนอสังหาจาก 2% เหลือ 0.01% นะคุณสำหรับปีนี้นะ 67 เหมือนรัฐบาลเพิ่งประกาศ ลดค่าจดทะเบียนการจำนองอะจาก 1% นะ 1 ถ้วนเหลือ 0.01 อันนี้คือค่าใช้จ่ายเมื่อเกิดการซื้อขายเมื่อกี้ก็พูดไปละ อันนี้เป็นสีแดงดีกว่า ค่าใช้จ่ายนะ นอกจากค่าโอน ค่าอะไรอย่างเงี้ย มี 4 อันเลย เมื่อกี้ตารางที่บอก ค่าโอน อันเนี้ย 2% แต่ว่าที่บอกเมื่อกี้ ตอนนี้มันลดเหลือ 0.01 นะ 7 ล้านถึงสิ้นปีนี้ ต้องเสียทุกครั้ง สมมุติจำนองญาติพี่น้องอะ ไถ่จำนองเสร็จปุ๊บ จะไปจำนองอีกรอบ 4 ค่าที่ต้องรู้ ถ้าคุณจดจำนองแล้วคุณไปขอบคุณค่ะ จอยแล้ว ถ้าคุณไถ่จำนองนะเขาเรียกไถ่จากเจ้านี้ แล้วคุณจะไปจำนองกับอีกเจ้าหนึ่งคุณก็ต้องเสียอีกค่านี้อีกรอบนะ ไม่สามารถเอาค่านี้ฉันบอกฉันเสียไปแล้วนี่ แล้วจะไม่เสียอีกไม่ใช่นะ คือพอเปลี่ยนมือปุ๊บคุณจะมีค่าไอ้พวกนี้ตลอดทุกรอบ ทุกครั้งคุณเคยเห็นไหมโฉนดบางคนอะ สองสามหน้าคุณ เดี๋ยวจำนองแบงค์นี้ไปปิดแบงค์นี้ปุ๊บเสร็จอีก 3 ปีเข้าใหม่ปิดเข้าใหม่อยู่อย่างเงี้ยไปทุกแบงค์เลยจนสุดท้ายเขาขายไงจะต้องเสียค่าธรรมเนียมการโอนจดจำนองอยู่อย่างนี้เลยนะ 2% ตลอดบางทีเนี่ยค่าโอนอะที่บอกแล้วแต่ตกลงนะแต่ส่วนมากอะโดยหลักสากลอะผู้ซื้อคือเขาจะหารครึ่งกันผู้ซื้อ 1% ผู้ขาย 1% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเคยเจอแบบนี้ฉันจะซื้อเท่านี้บาทแล้วฉันไม่ออกค่าโอนด้วยมันมีแบบนี้อีก มันแล้วแต่ตกลงบางทีเขาก็โยนภาระผลักภาระให้ผู้ขายไปเลย คุณจ่ายเองดิ 2% บางทีหลักสมมติหลักร้อยล้านนะคุณ 2% ก็2 ล้านแล้วนะนึกออกมาเพราะฉะนั้นเวลาราคาจะซื้อจะขายคุณต้องไปคำนวณดีๆอีกว่าถ้าฉันอยากจะรับเน็ตเท่านี้ฉันไม่อยากจะจ่ายค่าโอนค่าภาษีค่าอะไรเลยคุณก็ต้องไปคำนวณราคาขายดีๆว่าคุณอยากจะได้เงินเท่านี้หรือถ้าคุณแบบ flexible หน่อยอะมีความยืดหยุ่นหน่อยโอเคว่าหยวนหยวนคนละเปอร์เซ็นต์ก็ได้ก็เป็นไปได้หรือบางคนน่ะผู้ซื้อบอกว่าไม่ออกอะไรเลยเหมือนกันให้รวมอยู่ในราคาขาย อย่างสมมุติขาย10 ล้าน รวมอยู่ในนี้หมดเลยนะไม่ต้องมาเก็บอะไรกับผมเพิ่มแล้วนะเพราะฉะนั้นผู้ขายก็ต้องคำนวณให้ดีๆว่าไอ้ใน10 ล้านเนี้ยมันต้องรวมค่าอะไรต่างๆหรือถ้าอยากจะรับ10 ล้านเน็ตอ่ะคุณก็อาจจะต้องตั้งราคาขายที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ12 ล้านหรือ 11.5 ล้านอะไรอย่างเงี้ยวงการนายหน้าเขาก็จะรู้กันอ่ะแต่ถ้าผู้จะซื้อกับผู้จะขายดีลกันตรงก็ต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้สมมติไม่ต้องผ่านนายหน้าบางคนก็ไม่มีความรู้ก็ให้นายหน้าจัดการอาจจะมีความรู้แต่ขี้เกียจต่อรองขี้เกียจเรื่องมากขี้เกียจแบบวุ่นวายอ่ะไม่อยากคุยกับคนก็ให้นายหน้าจัดการแล้วนายหน้าก็เอาไปเดี๋ยวนี้มันมี 1.5% น้อยหน่อย แต่ส่วนมากเขาก็จะ 3%คนละครึ่งอีก หลักทรัพย์เรามี100 ล้านอ่ะ3%ก็ 3 ล้านแล้วนะคุณ แล้วไหนจะค่าโอนค่าภาษีอีก เบ็ดเสร็จเนี่ยเป็น 5 ล้านเหมือนกันนะ ที่เราจะไม่ได้รับเน็ตเหลือกลับถึงเรา 95 สู้อย่างนี้เราก็ขายเองสิ เราขายเองไม่ดีกว่าเหรอทำไมเราต้องไปแบ่งเงินให้นายหน้าบางคนก็คิดแบบนี้สองขาเลยนะ ผู้ซื้อ 1.5 ผู้ขาย 1.5 ถูกปะ แต่ถ้าไม่มีนายหน้าคุณต้องมองอีกมุมหนึ่งนะ ในมุมของการขายที่มันจะเพิ่มดีกรีเพิ่มการได้เห็นจากผู้ซื้อเยอะขึ้น ผู้จะซื้อเยอะขึ้นอ่ะก็คือนายหน้า เพราะฉะนั้นนายหน้ามีประโยชน์ นอกจากว่าอะไรรู้ไหมนอกจากว่าคุณเป็นคนที่ แพรวๆในสังคม แล้วก็เป็นคนคนรู้จักเยอะ แล้วก็เป็นคนขายที่ทรัพย์สมบัติอะไรแบบนี้อยู่ตลอดอยู่แล้ว อันนี้คุณขายเองได้หรือว่าคุณมีเพจ คุณมีช่องทางการขายที่เฮ้ยมันค่อนข้างแบบไว้ใจได้ อันนี้คุณขายเองได้ แต่ส่วนมากอ่ะคนธรรมดาแบบพวกเราอ่ะ เราก็ต้องใช้นายหน้าอยู่ดีคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่านายหน้าเป็นคนที่มีความคว่ำวอดในวงการไง วงการอสังหาริมทรัพย์เขาจะรู้หมดว่าสมมตินายหน้าเขตบางนาต้องใช้คนนี้ บริษัทนี้เจ๋งมากนายหน้าหัวหินต้องเป็นคนนี้นายหน้าเขาใหญ่ต้องเป็นเจ้านี้นายหน้าเชียงใหม่ต้องเจ้านี้ ยิ่งถ้าใช้บริษัทก็จะยิ่งค่อนข้างมีภาษีดีกว่า เพราะว่าเขาจะเก็บลูกค้ารายชื่ออะไรต่างๆ ไว้เป็นระบบ เอาคนจะซื้อแบบกับคนจะขายมี Data เก็บไว้อะแต่ถ้าใช้บริษัทเล็กหรือว่าใช้เป็นคนคนเล็ก ๆ ก็คนต้องมั่นใจว่าคนคนนั้นเซียนจริง ๆ ในการที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้ คุณคิดยังไงเมนมาบอกหน่อยสิ